สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน ราคาทองคำสปอตยังคงสดใสปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ทะลุแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น เก้า ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหนุนเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงหลังจากที่แข็งค่าขึ้นติดต่อกันมา เก้า สัปดาห์ ตลาดคาดการณ์ว่าการประชุมเฟดรอบนี้เฟดคงไม่ขึ้นดอกเบี้ย น่าจะตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust นิ่งๆ ถือครองทองเท่าเดิมค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้การประชุมเฟดจะเริ่มขึ้นในวันนี้ และเราจะทราบผลการประชุมก็คือคืนวันพรุ่งนี้ ส่วนคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสองตัว หนึ่ง การอนุญาตก่อสร้างเดือนสิงหาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านยูนิต การเริ่มสร้างบ้านเดือนสิงหาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านยูนิตค่ะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคคาดว่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อหลังจากที่ทะลุแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้ แล้วก็กราฟแท่งเทียนนะคะก็ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะคะ ปิดระดับที่จุดสูงสุดของวันติดต่อกันมาตั้งแต่วันศุกร์ต่อเนื่องถึงเมื่อวานนี้ด้วย แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ เป็น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วันค่ะ แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนแค่หนึ่งครั้ง ช่วงเช้ากับช่วงเย็นราคาเท่ากันขายออกที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แนวรับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท และ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะยังอยู่ถ้าเป็นทองแท่ง แนะนำ Let Profit Run คือถือต่อไปได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะซื้อรอบใหม่เดี๋ยวรอดูอีกทีละกันนะคะ มีอยู่ตอนนี้ถือต่อไปได้ ส่วนการลงทุนใน Gold Future แนะนำปรับตัวลงมาซื้อเก็งกำไรที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ Cut Loss หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วน Gold Online Future แนะนำนะคะ ซื้อเก็งกำไร นะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ cut loss หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์นะครับ คือ Gold Online เนี่ยมีพรีเมียมจากราคาทองคำ spot ประมาณ สาม ดอลลาร์นะคะ ก็ดู spot เป็นหลักแล้วก็บวกพรีเมียมไปประมาณ สาม ดอลลาร์ สำหรับเงินบาทเมื่อวานทรงตัวนะคะ สามสิบห้าบาทหกสิบสี่ สตางค์ ระหว่างวันอาจจะผันผวนบ้างนะคะ เงินบาททิศทางน่าจะแข็งค่าขึ้นนะคะ เพราะว่าเงินดอลลาร์ก็กลับทิศทางอ่อนค่าลง กรอบการเคลื่อนไหวให้ไว้ สามสิบห้าบาทสามสิบ สตางค์นะคะแล้วก็ แนวต้าน สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะคะ ลงทุนใน ยู เอส ดี Future นะคะ ซื้อขายตามกรอบ สามสิบห้าบาทสามสิบ สตางค์นะคะ แล้วก็ขายทำกำไรที่ สามสิบห้าบาท เจ็ดสิบ สตางค์ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ